<laughs> เดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะหมดนะลูกฮะ เดี๋ยวแบตมันจะหมดลูกฮะ เดี๋ยว โอเคพอก่อนครับพอก่อน take a break โอเค อ๋อโอเคครับใส่ให้น้องให้เรียบร้อยลูก เสร็จไปครึ่งนึงแล้วค่ะ ฝั่งหน้าบ้าน <laughs> สนุกจังเลย ได้เหงื่อได้เหงื่อค่ะ ได้ออกกำลังกายน้องหลับพี่นินาช่วยดูอยู่ค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมค่ะ2 อาทิตย์กว่าค่ะเปิดอีกทีก็คือวันที่3 มกราเลย ก็เลยได้อยู่บ้านกับแม่แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวไปซาคราเมนโตกันเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูหลังบ้านกันท่านผู้ชมโอ้โหอลังการมากอะรกอลังการมากไปเลยครับ อึ๊บ ให้เขาฝึกของเขาไปค่ะ อันนี้เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้ในท่านช่วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะท่านผู้ชมแทนหลังบ้านของเราสุดอภิมหาอนันตการ แห่งความรก มะเขือเทศสุดท้ายก็คือได้แค่2 ปีเนาะ แต่นี่เดี๋ยวก็เราจะเก็บลูกเข้าบ้านค่ะก็ยัง พอได้กินอีกนิดนึงใส่ส้มตำได้อีกครก2 ครก เนี่ยค่ะ รกสะใจมากค่ะเดี๋ยววันนี้ถ้าไม่เสร็จ ถ้าเครื่องตัดหญ้าไม่น็อกไปซะก่อนก็ น่าจะได้สักครึ่งหนึ่งไหม แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองต่ออีกสักครึ่งหนึ่งแล้วค่อยพาเด็กๆไปเที่ยวพักผ่อน แล้วก็คือต้องเตรียมเคลียร์ค่ะว่าเดี๋ยวเผื่อเราไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้วเนาะ ไอ้พวกนี้ก็คือจะเก็บรีไซเคิลลิ่งใส่ถุงทิ้งให้หมดค่ะ นะคะขวดเหล้าเต็มไปหมด <laughs> สมัยก่อนเขาดื่มเยอะมากนะคะเนี่ยตรงนู้นอีกเนี่ยแม่เพิ่งเอาไปล้อมแปลงกุหลาบก็อีกรอบแปลงกุหลาบเลย
เห็นแดดออกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะจริงๆแล้วอากาศเย็นมากเลยค่ะนี่แม่ผึ้งใส่เสื้อ2ตัวกางเกงก็ใส่2ตัวเลยนะคะดูหนาๆนั่นเลยค่ะแล้วก็เป็นแดดแรกสำหรับสัปดาห์กว่าเลยนะคะคือฝนตกมาตลอดทุกวันเลยค่ะดินก็เลยแฉะค่ะดินแฉะต้นไม้เปียกแล้วก็ดินไม่เสมอเนาะมันก็ทำให้เราเข็นรถค่อนข้างจะลำบากค่ะแม่ผึ้งสงสารเครื่องตัดหญ้ามากเลยค่ะแล้วก็รุ้นมากๆเลยท่านผู้ชมไปรุ้นด้วยกันนะคะว่าเครื่องตัดหญ้าจะไหวจนจบหรือเปล่าค่ะ
จะลองให้ในท่านเขาเข็นดูค่ะเขาจะได้รู้ว่าถ้าเวลาหญ้ายาวๆหนูต้องกระแทกกับลูกมันสตั๊กข้างล่างลูก เอาให้โอเคแล้วก็มุฟหน่อย เอาออกจากพื้นที่ตรงนั้นสิลูกก็หนูเขี่ยมันลงไปมันยังสตั๊กอยู่ข้างล่างอะลูก คนนี้ค่ะคนนี้อยากทำค่ะ หัวท่านออกมาลูก หัวท่านออกมา
พี่ในท่านของเราไม่ไหวค่ะท่านผู้ชมหนักเกินค่ะน้องบอกว่าเข็นไม่ไปค่ะใช่ค่ะหนักจริงๆค่ะเพราะว่าดินเขาแฉะไงคะแล้วก็ต้นไม้ก็เปียกฉ่ำเลยแล้วก็คือจะบอกว่า <laughs> หญ้ามันหนามากอะมันรกมากจริงๆก็เลยต้องเบรกค่ะพักแป๊บหนึ่งแม่ผึ้งนี่คือสั่นเลยนะคะคือเข้ามานั่งนี่แบบหายใจแบบหัวใจเต้นแรงมากบุบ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 โอ้ยฉันจะน็อกไหมเนี่ยฉันจะเป็นลมไหมก็เลยถือโอกาสเบรกมาพักทานข้าวกลางวันแล้วก็มาเล่นกับน้องปันสุขเป็นการเติมพลังค่ะ พอเริ่มมีแรงแล้วก็เลยตำส้มตำทานค่ะท่านผู้ชมคะใส่เส้นขนมจีนด้วยใส่ข้าวโพดด้วยค่ะโหยจุกเลยค่ะอิ่มมาก
<laughs> มาเติมพลังไงลูก แวะมาเติมพลัง ก็มาเติมพลังกินข้าวแล้วก็เติมส้มตำแซ่บๆแล้วก็จะได้ออกไปทำงานต่อได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะปันสุข
Empty แล้วครับ คิดว่าไม่มี oil ครับ
เหรอน้ำมันหมด
หมายถึง gas
โอเคเติมน้ำมัน เพราะอะไร
ครับ
ไม่ใช่น้ำมันหมดครับลูกไอ้นี่ไอ้เส้นดำๆที่มันเป็นที่เราปู
อือฮึ
แปลงผักเราอะลูก
Is this something?
มันเข้าไปพัน เดี๋ยวต้องค่อยๆคลายออกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทใหม่
ผมซูมอินเลยครับ
อีกนิดนึง มันก็ค่อยๆเปื่อยอยู่ ดึงง่ายอยู่ค่ะ จุกอะค่ะทานไปเยอะ <laughs> ทานข้าวไปเยอะทานส้มตำไปลูก ชามมันเริ่มเลย ใส่ขนมจีนค่ะ กับข้าวโพดด้วยวันนี้ แล้วเราปิดประตูหน้าบ้านไว้ป่ะลูกกระดาษสลูกโอเค
อือฮึ Oh God พวกเราไม่คิดว่าพวกเราปิดครับ
ไม่แต่กลัวน้องออกไปแต่ได้ยินเสียงน้องเปิดเครื่องนู้นก็เลยรู้แล้วว่าน้องยังอยู่ตรงนี้ลูก
อ๋อ
<laughs> เขาเปิดเครื่องแกว่งค่ะเขาเรียกอะไร weed whacker ลูก
อ่ะฮะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทใหม่เนาะ ฮะ ติดไหม
อือฮะ You okay, Watson?
โอเคไหมลูกเจ็บไหมครับ โอเคปะครับ
You okay? You okay?
Yeah, I screamed from that because it was making a sound.
Yeah มันเสียงดัง
Hey, Mommy, what's pushing this?
Watson, come on. Put the Come on, put it in.
เนี่ย
Put it in the bag.
อ่ะ โอเค
Nice job, Watson.
Mm-hmm.
ขวดเหล้าเต็มเลย
What me?
ใครกินเหล้าเหรอ อ่ะมามีเหรอ มามีกินเป็นไหมวะ
เก๊กครับ
<laughs> มามีกินเหล้าไม่เป็น ดีแล้วเนาะไม่เปลืองตังค์นะลูกเนาะ กินเหล้าเป็นก็เสียสุขภาพแล้วก็ทำเปลืองตังค์อีกใช่ไหมครับ
อือฮะ
โตขึ้นในท่านจะกินไหมลูก
ไม่ครับ
แน่ใจนะ
ผมไม่กินหรือดื่มครับ
เก่งมากโอเคเอาใส่นี้ลูก
Watson, Watson, put it in here.
โอ้พลาสติกมันกรอบหมดแล้วเนี่ยฮะอ่ะ โอเค มาให้เก็บข้างล่างขึ้นมาลูกใส่อันนี้นี่ครับอ่ะ เนี่ยอันนู้นด้วยขวดนมมาใส่มา คือกระปุกนมนู่นน่ะ นี่น่าจะเป็นขยะเนาะเพราะมันเป็นไม้ มาใส่ในนี้ครับ
Here, Walton. Here.
อันนี้มันจะเป็นปุ๋ยเนี่ยแต่ว่ามันจะเหม็นมากเลย ปุ๋ยที่แม่หมักเอาไว้อะลูก
And พวก อ๋อเผื่อ
มาใส่ไปในนี้ลูก
จาก worm ครับ
อือฮะใช่
Walton, come on. Put it
ใส่ไปในนี้ลูกเนาะ
ในนั้น
โอเคครับโอเคหนูฝามาครับฝาหนูฝา the green one.
These?
Yeah. You want เอาถุงมือไหมท่านอยากได้ถุงมือไหมครับ
Ooh.
Walton, you want some gloves?
อ่ะ put this one in the อันนั้นเรียกว่าอะไรลูก wagon เหรอ อ่ะวอท่าน ครับ
Put it in the wagon. No, put the bag inside the wagon.
ว้าว
If you're strong enough.
Put the bag inside the wagon here.
Come on. I want to see this. I want to see if you're super strong.
เออ
You're so strong.
I'm super strong.
โอเค
Give me a high five.
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไปประมาณนึงค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตัว weed whacker พอดีเส้นเอ็นหมดค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปซื้อค่ะ แล้วก็เอามาแกว่งแกว่งต่อตรงระหว่างช่องเล็กๆที่รถเข็นเข้าไม่ถึงนะคะ และนี่ค่ะต้นมะม่วงไม่น่าจะ คือจะต้องทำเป็น greenhouse ให้เขานะคะ เอาพลาสติกมาล้อมเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วเขาอาจจะตายได้อะค่ะ ก็เดี๋ยวจะหาจังหวะทำอยู่ เสียดายแปลงผักนะคะท่านผู้ชมอุตส่าห์ตั้งใจทำเนาะปีก่อนนั้น ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปก็จะเห็นว่าแม่ผึ้งปลูกผักเนาะแตงกวาฟักทองเมลอนแตงโม แล้วก็ผักอื่นๆอีกหลายชนิดเลย ปีนี้ไม่ได้จังหวะค่ะทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะก็ แต่ไม่คิดว่าจะได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอจบเรื่องที่ศาลก็คงจะต้องย้ายไปอยู่รัฐอื่นแล้วค่ะ ที่ค่าใช้จ่ายถูกกว่านี้ค่ะ ก็เสียดายเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ของผม กวาดอยู่ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วลูก เหลือเก็บทำความสะอาดเนาะ
อือฮึ
โอ้โหจังเลยเนี่ยรถเนี่ยโอ้ย เอาท่านนอนนอนนอนเด้อดิลูก โอ้ได้ไหมลูกมาตรงนี้สิลูก stop ก่อน
Button.
stop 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 stop
Stop.
มาสิลูก
Kick ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเรามีเวลาตอนเช้าเราจะเคลียร์ตรงกระถางพวกนี้ออกลูก
คือครับ
ก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ กวาดกวาดเอาไปกองรวมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีรถมาเก็บค่ะ แต่จริงๆเรามีเครื่องเป่าด้วยนะคะ แต่ว่าเครื่องเป่าก็จะเสียงดังมากเดี๋ยวกลัวลูกตกใจอีกก็เลยออกกำลังกายแล้วกันเนาะ ช่วงนี้มืดเร็วค่ะ 4 โมงกว่าๆก็มืดละ งั้นเดี๋ยวแม่ผึ้งเข้าไปทำอาหารเย็นให้เด็กๆก่อนค่ะ
บอกอร่อยมากเลยอะลูกน้ำส้มคั้นอร่อยมากเลยใช่ไหม ทำท่าเหมือนจะป่วยค่ะท่านผู้ชมทุกคนเหมือน <laughs> มีน้ำมูกน่าจะติดน้องปันสุก <laughs> น้องปันสุกมีน้ำมูกวันนิดนึงหลังจากที่แม่พาตากฝน วันนี้เลยคั้นน้ำส้มให้เขาค่ะ น้ำส้มคั้นสดๆอร่อยจังเลยเนาะ
นะลูก อร่อยมากน้องน้องดื่มไปกี่แก้วลูก2แก้วเลยเหรอ
มากอร่อย อันนี้มันจะเป็นน้ำที่สามครับ
ว้าวโอเคมาท่านดื่มอันนี้นาดื่มด้วยลูกนะทุกคนจะได้มีภูมิมีวิตามินซีเพิ่มลูก
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พวกเรามีความสุขกันมากๆเลยค่ะ ยิ่งเด็กๆนะคะ ถ้าได้ออกมาเล่นนอกบ้านแบบนี้เขาจะมีความสุขค่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะสถานการณ์มันยังไม่ค่อยดี ก็จะออกนอกบ้านมากก็ไม่ค่อยได้แล้วฝนตกค่ะ ที่ต้องพาน้องปันสุขตากฝนเพราะไปรับพี่ๆกลับจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็นี่คลิปตัวอย่างตอนต่อไปนะคะ เด็กๆได้อยู่บ้านกันอยากทานอะไรแม่ผึ้งก็จัดให้ตามใจอยากเลยค่ะ ร้องทานข้าวมันไก่อาจัดให้ทุกหน้าเลย แล้วก็ของโปรดแม่ผึ้งกับพี่นินานะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่างค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ชมในคลิปต่อไปนะคะ ถึงขั้นพี่เนท่านกระดกชามแบบนี้เลย เอ๊ะทานอะไรกัน เดี๋ยวไปชมกันคลิปต่อไปนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ